ค่ะ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ก่อนอื่นหนูรู้สึกดีใจมากนะคะที่อ่าได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะคะ ครั้งนี้ แล้วก็แบบมีความรู้สึกแล้วก็ดีใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นว่าวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาค่ะ หมอลำนะคะ หมอลำก็มีหลายแขนงแตกต่างกันออกไปค่ะ อ๋อมแอ๋มก็ในนามเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักวัฒนธรรม บ่ว่าจะเป็นการวาดฟ้อนหรือว่าการร้องการรำสังวาสต่างๆ แต่หนูก็ยังไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่ก็คือเรามีจิตวิญญาณ แล้วก็มีเลือดของความเป็นลูกอีสานที่อยากจะหยิบยกเชิดชูแล้วก็จรรโลงวัฒนธรรมของบ้านเราให้ทั่วโลกนี่ได้เห็นว่าหมอลำก็สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
ดีใจไหม
ดีใจครับนี่พูดมาหนูขนลุกเลย
เออ
พี่พี่เคยเห็นไหมคะว่า พอดนตรีหมอลำดังขึ้น ไม่ว่าจะภาคไหน หรือว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนต่างประเทศเนี่ย เขาจะฟ้อนใส่เลยเด้ค่ะ นั่นก็คือมันสามารถเข้าไปอยู่ในใจของคนได้ มันอยู่ที่ว่าวันนี้สังคมบ้านเราจะช่วยผลักดัน แล้วก็ช่วยส่งเสริมในทิศทางแบบไหนมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่แค่หมอลำนะคะ ก็คืออย่างอื่นด้วย ของภาคอื่นๆก็มีของดีแต่ละภาค แต่ว่าถ้าเป็นภาคอีสานนี่ต้องยกให้หมอลำอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ เราจะสังเกตว่าเพลงของหมอลำเพลงหมอลำทุกเพลงดังมากยอดวิวปังมากคิดว่าเพราะอะไร
ใช่ค่ะ ก็มันมันจะสืบเนื่องมาช่วงโควิดด้วยแหละหนูว่าช่วงโควิดที่ทุกคนแบบได้สะสมความเครียด แล้วทีนี้พอทุกๆวันนี้ค่ะหมอลำเข้ามามีอิทธิพลในในในโซเชียลมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันมีแพลตฟอร์มต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มันก็เลยทำให้หมอลำเข้าไปในความรู้สึกของคนมากยิ่งขึ้น คือคำว่าหมอลำนี่มันมีแต่ความม่วนไหมจ๊ะมีแต่ความม่วนความซื่นความสนุกสนานเฮฮาถึงจะเป็นเพลงเศร้าแต่หมอลำก็สามารถทำให้เป็นความสนุกได้อย่างเงี้ย มันก็เลยสามารถเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของผู้คนได้มากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะคนอีสานนะคะ ก็จะมีคนทุกๆภาคที่รู้จักคำว่าหมอลำและรู้ว่าหมอลำเป็นแบบไหน หมอลำนี่ก็มีม่วนม่วนม่วนอย่างจังซี่นะจ๊ะก็เลยทำให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเป็นจุดเด่นของหมอลำ ถ้าวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นว่าหมอลำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ แล้วก็สามารถผลักดันไปได้เนี่ย แล้วตอนนี้นะคะที่มขขอนแก่นกำลังจะจัดแบบกิจกรรมที่เกี่ยวกับหมอลำ festival อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกหลานชาวอีสานและกะเป็นคนที่มักหมอลำเนี่ย มีความภูมิใจมากที่รุ่นใหม่ไม่ใช่แค่รุ่นหนู อาจจะเป็นรุ่นน้องๆอีกมากมายที่เขากำลังจะเติบโตขึ้นมาแล้วได้เห็นว่าหมอลำมันคืออะไรแบบไหนเนี่ย เขาจะได้มาในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันสืบสานสานต่ออนุรักษ์ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ